สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนจ้า มื้อนี้กลับมาเจอกับข้อยอีกแล้วจ้า ก็มื้อนี้วันที่เอ่อสิบหกเนาะจ้าทุกคนจ้า ผู้ใดถูกหวยแหน่จ้า เอ่อ ทางเมืองไทยก็สิเป็นเอ่อสิบเจ็ดแล้วเนาะจ้าทุกคนจ้า แต่ว่าอยู่อเมริกายังเป็นเอ่อวันที่เอ่อสิบหกอยู่เนาะจ้า ช้า ช้ากว่าเมืองไทยจ้าทุกคนจ้า เออ ก็หวังว่าหลายๆคนสิโชคสิหมานถูกเลขถูกเบอร์รวยๆกันเนาะจ้าทุกคนจ้า ก็ บรรยากาศข้างนอกก็อึมครึมจ้ะมื้อนี้เนาะ เมฆหมอกหลายคือจั่งแบบฝนสิตกมาอีกจ้าทุกคนจ๋า ก็ ปัญหาก็มีมาอีกแล้วจ้าทุกคนจ๋า เออ แต่ว่าก่อนสิไปฟังเดี๋ยวข้อยให้เบิ่งอันนี้ก่อนนะจ๊ะ คือมีจดหมายมาหาข้อยนะจ๊ะทุกคนจ๋า จดหมาย ข้อยก็ได้แกะเบิ่งแล้วล่ะจ้ะทุกคน เป็นเอ่อ ขี้ร้ายขี้ร้ายอะทุกคนจ๋า <laughs> รูปข้อยอะนะ แบบขี้ร้ายคัก ขี้ร้าย ถ่ายรูปให้ข้อยแบบขี้ร้ายคักจ้ะทุกคนจ๋า เออ เงยหน้าแหงนหน้าอยู่จั่งซี้อยู่จ้ะทุกคนจ๋า อันนี้ปลิว อันนี้ก็คือแบบว่า เป็นใบเอ่อขับขี่ชั่วคราวนะจ๊ะทุกคนจ๋า เออ เป็นใบแบบว่าอนุญาตแบบว่าขับขี่ชั่วคราวนะจ๊ะ มีอายุหนึ่งปีเนาะจ้ะทุกคนจ๋า เออ ก่อนที่ข้อยสิไปเอ่อสอบเอาใบขับขี่นั่นเองจ้ะ ข้อยก็ใช้ใบนี้จ้ะทุกคนจ๋า เอ่อ หัดขับรถ หัดฝึกรถนะจ๊ะ เพื่อเอ่อถูกตำรวจ ลงตำรวจเรียกนะจ๊ะทุกคนจ๋า เราก็สามารถโชว์ใบนี้ว่า เออ เนี่ยเราเป็นเอ่อ เป็นนักศึกษาขับรถหั้นนะ เว้าง่ายง่ายเนาะ เป็นนักศึกษากำลังหัดขับรถใหม่ซี้นะจ๊ะ เราก็สามารถโชว์ใบนี้ให้ตำรงตำรวจเบิ่งได้เนาะ เพื่อเราถูกเอิ้นนะจ๊ะทุกคนจ๋า ถูกเรียกเนาะ เออ เนี่ยก็คือเขามีใบแบบว่าชั่วคราวมาให้ รูปก็ขี้ร้ายว่าซั้นจ้ะทุกคนจ๋า ข้อยคิดว่าเขาสิให้แบบแต่กระดาษนำข้อยมานะ ปกติข้อยก็พกเอ่อกระดาษนะจ๊ะทุกคนจ๋าในรถ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นแบบว่าเอ่อออกใบแบบนี้มาให้ข้อยแล้วเนาะ ข้อยก็สิใช้เอ่อใบนี้ล่ะจ้ะทุกคนจ๋า ในการแบบว่าหัดขับรถของข้อยเนาะ ก็ขับรถก็บ่ทันได้ไปไสดอกจ้ะทุกคนจ๋า แต่ว่าปัญหามันก่อเกิดขึ้นมาแล้วจ้ะทุกคนจ๋า เออ มันก็ถามว่าเรื่องใหญ่บ่ มันก็เรื่องใหญ่พอสมควรนะจ๊ะทุกคนจ๋า เพราะว่าสามีบอกข้อยมาแบบนี้ว่า ถ้ามื้อใดที่เธอเอ่อมีใบขับขี่แล้ว เธอจะต้องจ่ายค่าประกันเกี่ยวกับรถอิหยังต่างต่างของเธอเอง ฉันบ่ช่วยเธอ ฉันบ่ซัปพอร์ตเธอ อันนี้ก็คำที่สามีเอ่อบอกข้อยมาเด้อทุกคนจ๋า เออ เนี่ย ปัญหาก็มาตามมาอีกแล้วจ้ะทุกคนจ๋า มีใบขับขี่ก็ยากจ้ะทุกคนจ๋า ข้อยต้อง หาเงินมาจ่ายค่าประกัน ถ้าข้อยสิขับรถหั้นนะ เออ ถ้าสมมุติว่าข้อยได้ใบขับขี่แล้ว ข้อยก็ต้องหาเงินมาประกัน ถ้าข้อยสิขับรถหั้นนะ เพื่อเกิดอุบงอุบัติเหตุประกันก็สิได้จ่ายได้จั่งซี้นะจ้าทุกคนจ๋า เออ สามีก็เลยบอกว่า ถ้าเธอ เอ่อ มีใบขับขี่แล้ว เธอจะต้องหาเงินมาจ่ายค่าประกันรถ ค่าเธอ ค่านั่นค่านี่เกี่ยวกับ เอ่อ ต่างๆ เกี่ยวกับรถจั่งซี้นะทุกคนจ๋า เออ ถามว่าข้อยเครียดบ่ ก็บ่ได้เครียดดอกจ้ะทุกคนจ๋า เออ สามีเขาก็บ่ บ่ต้องมาจำเป็นที่จะรับผิดชอบส่วนนี้เนาะจ้ะทุกคนจ๋า เพราะว่าลางเทื่อเราก็คิดว่า เออ มันเป็นส่วนของเราจั่งซี้นะจ้ะทุกคนจ๋า แต่ว่าก็มองไปอีกแง่หนึ่งว่าเราบ่ทันได้เฮ็ดงานซี้ เราบ่ทันได้มีงาน เราเป็นแม่บ้านซี้นะจ้ะทุกคนจ๋า เออ สามีมาบอกว่าให้เรา เอ่อ จ่ายค่าต่างๆ เกี่ยวกับรถเอง เออ มันก็ มันก็ยากอยู่จ้ะทุกคนจ๋า เพราะว่าเราเป็นแม่บ้าน เรา เอ่อ บ่มีรายได้เนาะจ้ะ ทุกคนมีรายได้จาก YouTube เอ่อ นิดๆหน่อยๆ มันก็บ่พอจ่ายค่าประกันดอกจ้ะทุกคนจ๋า เออ ประกันอยู่เนี่ย ถ้าคนใดสิขับรถหรือว่าคนใดสิมีรถ ต้อง ต้องมาจ่ายประกันรถนู่นนี่นั่น สารพัดสารเพหลายอย่างจ้ะทุกคนจ๋า เออ ก็หลายบาทอยู่จ้ะทุกคนจ๋า บ่แม่นน้อยๆ เนาะ สิขับรถหั้นนะ สิมีใบขับขี่ก็ต้องมาจ่ายค่าประกงประกัน โอ๊ย ยากจ้ะอยู่อเมริกา บ่แม่นง่ายๆเด้อทุกคนจ๋า แล้วข้อยเองสมมุติว่าเนาะ ถ้าข้อยแบบว่า เอ่อ หัดขับรถไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะทุกคนจ๋า บ่ทันได้สอบใบขับขี่ เพราะว่าข้อยเนี่ยจะต้องแบบว่าหา หางานนะจ๊ะทุกคนจ๋า เออ ถ้าเพิ่งสามีก็คือสิบ่ได้ดอกจ้ะ เพราะว่าเพิ่น เอ่อ ยื่นคำขาด เพิ่นตัดขาดมาแล้วว่า ถ้าเธอมีใบขับขี่เนี่ย เธอก็ต้อง เอ่อ มาจงมาจ่ายเองทุกสิ่งทุกอย่างซี้นะทุกคนจ๋า เออ ก็คือเพิ่นบ่รับผิดชอบส่วนนี้ ข้อยก็ต้อง เอ่อ ออกไปหางานจ้ะทุกคนจ๋า ออกไปหางานเฮ็ดงานเพื่อที่จะ ถ้าอยากขับรถหั้นนะ มันก็บ่ง่ายเนาะ ถ้าอยากขับรถจั่งซี้ ก็ต้องหาเงินมาจ่ายประกันชีวิตประกันรถจั่งซี้นะ เทื่อเกิดนั่นเกิดนี่ขึ้นมาจั่งซี้มันสิยากนะจ๊ะทุกคนจ๋า เออ แล้วสามีเพิ่นก็บอกว่า เพิ่นสิบ่ให้ข้อยเนี่ยขับรถเพิ่น แต่ว่าเพิ่นสิสอนข้อยนั่นก็คือ สอนได้ สอนแบบว่าขับลงขับรถจั่งซี้นะ แต่ว่าถ้ามีใบขับขี่แล้ว เพิ่นสิบ่ให้ข้อย เอ่อ จับรถเพิ่นซี้นะ เพิ่นย้านข้อยเนี่ยเอารถเพิ่นไปชนนั่นชนนี่จั่งซี้นะ ปานว่าข้อยขับ ปานว่าข้อยสิขับรถเร็วนะจ๊ะทุกคนจ๋า เบิ่งติล่ะ เอ่อ แบบว่าตัดขาดจึกๆๆๆ เลยนะจ๊ะทุกคนจ๋า แบบว่าบ่เหลือเยื่อใยให้ข้อยเลยจั่งซี้นะ ทุกคน ถ้าข้อยมีใบขับขี่ข้อยก็ ข้อยก็ต้อง อย่างที่บอกล่ะ ข้อยก็ต้องไปหางานเฮ็ด มาจงมาจ่ายค่าโน่นนี่นั่นของข้อยเกี่ยวกับรถจั่งซี้นะ แล้ว อนาคตเนาะทุกคนจ๋า อาจจะได้แบบว่าไปทำงานแล้วก็ซื้อรถขับเองซี้นะจ้ะ เพราะว่าสามีเพิ่นบ่ให้ข้อยจับรถเพิ่นนั่นนะทุกคน แต่ว่าเพิ่นนั่นสิสอนข้อยขับรถของเพิ่นเนี่ยก็คือสอนได้ แต่ว่าถ้าข้อยมีใบขับคงขับขี่แล้ว เพิ่นสิบ่ให้ข้อยจับรถเพิ่นน่ะนะจ้ะทุกคนจ๋า เออ มันก็ มันก็ยากหลายอย่างหลายแนวนะจ้ะทุกคนจ๋า มีใบขับขี่มาเนี่ย มันก็มีเรื่องตามมา เอ้า เราก็ต้อง เอ่อ มีรถเป็นของเจ้าของนะ เว้าง่ายง่ายนะ ถามว่าสามีสิซื้อให้บ่นางก็ข้อยก็บ่รู้ดอกจ้ะทุกคนจ๋า ก็บ่ทันได้รู้ว่า เอ่อ สิเป็นจั่งใดเนาะ อนาคตต่อไปนะ เขาสิเป็นจั่งใด เพราะว่าตอนนี้ก็คืออย่างที่ข้อยบอกจ้ะ เพิ่นบอกมาแล้วว่าสิให้ข้อยมาจงมาจ่ายประกงประกันเกี่ยวกับรถเอง แล้วก็บ่ให้ข้อย เอ่อ ขับรถเพิ่นนะ ถ้าข้อยแบบว่าได้ใบขับคงขับขี่แล้วเนี่ย มันก็ เฮ้ย เว้าแล้วก็ถอนหายใจยาวยาวก่อนจ้ะทุกคนจ๋า เออ พอ พอสิหัดขับรถได้ ก็ต้องมาหาเงินจ่ายนั่นจ่ายนี่เองนะจ๊ะทุกคนจ๋า เออ ยากเนาะทุกคนจ๋าเนาะ ลางเทื่อข้อยก็ท้อแท้เดะทุกคนจ๋า บ่แม่นว่าบ่ท้อแท้เดะเนาะ ถามว่า เอ่อ หาเงินจ่ายประกันเองจ่ายได้บ่ มันจ่ายได้อยู่จ้ะทุกคนจ๋า แต่ว่าสิหาเงินมาซื้อรถคันใหม่ของเจ้าของเองเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนะ ข้อยคิดว่ามันต้องใช้เวลางานกว่าเราสิแบบว่ามีเครดงเครดิตสามารถสิซื้อรถได้นะจ๊ะทุกคนจ๋า ข้อยก็ต้องเฮ็ดงานพู้นล่ะประมาณสองสามปี สี่ปี ห้าปีพู้นล่ะ ข้อยคิดว่าประมาณนี้ ถึงข้อยสิมีเครดิตแบบว่าซื้อรถได้เป็นของเจ้าของเองจ้ะทุกคนจ๋า มีใบขับขี่มาก็บ่มีประโยชน์จ้ะทุกคนจ๋า ถ้าเราบ่ได้ เราบ่สามารถแบบว่าขับรถได้นะจ๊ะทุกคนจ๋า เออ เพราะว่าสามีบ่ให้ข้อยแตะต้องรถเพิ่นนั่นนะ ย้านข้อยขับรถชนนั่นชนนี่ ค่าพังค่านั้นค่านี้ เพราะว่าถ้าข้อยขับจั่งซี้นะ ถ้าข้อยบ่ได้เฮ็ดประกันเกี่ยวกับรถของสามีจั่งซี้ เอ่อ ประกันเขาสิบ่จ่ายนะ เพราะว่าข้อยบ่ได้เฮ็ดเกี่ยวกับ เอ่อ ประกันที่ข้อยจะขับรถคันนี้ คันของสามีจั่งซี้นะจ๊ะทุกคนจ๋า เออ เพราะว่าไผสิมีเงินไปเฮ็ดแม่นบ่จ๊ะทุกคนจ๋า จ่ายประกงประกันเนาะ มันก็หลายบาทอยู่จากที่ข้อยแบบว่าอ่านเอินมาจั่งซี้นะ เราก็เป็นแค่แม่บ้านเนาะทุกคน เฮ็ดแค่ YouTube จั่งซี้ ยอดวิวก็นิดหน่อยจั่งซี้ สิเอารายได้มาแต่ไสมาจ่ายค่าประกงประกันบ่จ๊ะทุกคนจ๋า เออ สามีก็ตัดขาดตัดพ้อโพดจั่งซี้นะจ๊ะทุกคนจ๋า เออ มันก็มีเรื่องยุ่งๆมาให้ตลอดจ้ะทุกคนจ้ะ เออ ก็เครียดนิดหน่อยจ้ะทุกคนจ๋า แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ เราก็สู้ต่อไปจ้ะ ถ้าถึงมื้อนั้นแล้วเราก็ต้องมาแบบว่าลุกขึ้นมาแบบว่าสู้ด้วยตัวเองเนาะจ้ะทุกคน เฮ็ดงานเก็บเงินซื้อรถของเจ้าของเองเนาะจ้ะทุกคน เออ เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ ในเมื่อสามีข้อยบ่ได้มา เอ่อ ซัปพอร์ตตรงนี้เนาะจ้ะทุกคนจ๋า ก็ต้อง เอ่อ ดิ้นรนหาเองซี้นะจ้ะทุกคน เออ เว้าแล้วก็ <laughs> เมื่อยๆใจอยู่เดะทุกคนเนาะ อากาศก็แฮ่งเป็นแบบนี้นำ ครึ้มๆครึ้มๆ ลางเทื่อก็เฮ็ดให้จิตใจห่อเหี่ยวเลยเนาะ แม่นบ่ทุกคน สิมีอิหยังมากมายเนาะจ้ะทุกคน ชีวิตก็มีแค่นี้ล่ะเนาะ ถ้าเราบ่ เอ่อ ดิ้นรนสู้เพื่อเจ้าของก็บ่มีไผมาแบบว่าคอยซัปพอร์ตเราได้ตลอดเวลา บ่แม่นบ่จ้าทุกคน เราก็ต้องมา เอ่อ สู้ด้วยเจ้าของเองเนาะ ก็ข้อยก็อาจสิบ่ค่อยแบบว่าได้ลงคลิปบ่อยๆคือจั่ง เอ่อ แต่ก่อนแล้วเนาะจ้ะทุกคนจ๋า เออ ก็ ก็คลิปก็สิเฮ็ดตามอารมณ์นะจ้ะทุกคนจ๋า อารมณ์ดีก็ ก็อยากเฮ็ด อยากเว้าสู่ทุกคนฟัง แต่ถ้ามื้อไหนแบบว่าอารมณ์บ่ดีก็แบบว่าอยากอยู่ซื่อซื่อ อยากอยู่นิ่งนิ่ง บ่อยากเกี่ยวข้องกับผู้ใด บ่อยากวุ่นวายกับผู้ใด อยากแบบว่า เอ่อ อยู่คนเดียวจั่งซี้นะ ลางเทื่อเราก็มีเรื่องให้คิด คิดหลวงคิดหลายแล้วจั่งซี้นะจ้ะทุกคนจ๋า แฮ่งแบบว่ามาเจออันนี้นะทุกคน สามีก็บ่ซัปพอร์ต บ่ บ่เต็มใจที่จะแบบว่าซัปพอร์ตเรา บ่ บ่มาจงมาจ่ายค่า เอ่อ ประกัน ประกงประกันให้เรานะ ถ้าเราแบบว่าได้ใบขับขี่จั่งซี้นะจ้ะทุกคนจ๋า เออ เนี่ยล่ะ มันก็ยากจ้ะทุกคนจ๋า ก็ต้อง อย่างที่ข้อยบอกอะเนาะ ก็ต้องไป เอ่อ หางานเฮ็ดเจ้าของเอง เก็บเงินซื้อรถเจ้าของเองนะ ข้อยคิดว่าประมาณนี้ เพราะว่าสามีก็คือสิพึ่งพาบ่ได้ดอกเนาะ ขนาดประกันข้อยสิขับรถแค่นี้เพิ่นก็ยังบ่ บ่ ไอ้ บ่จ่ายให้จั่งซี้ นับหวังหยังเพิ่นสิไปออกลงออกรถให้ข้อยจั่งซี้นะ เออ ก็คิดไปเนาะทุกคน ก็ ก็สิลองสู้จักตั้งจ้ะทุกคนจ๋าเนาะ มัน เอ่อ มันได้มาแนวนี้แหละเนาะ เราก็ต้องแบบว่าพึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุดเนาะจ้ะทุกคนจ๋า เออ สามีก็เป็นแบบนี้เนาะ เราก็ต้องมองย้อนกลับมาเนาะจ้ะทุกคน เอ่อ หลายหลายสิ่งหลายหลายอย่างเนาะ เหมือนแบบว่า เหมือนเริ่มต้นใหม่อะนะจ๊ะทุกคน เออ ข้อยก็เว้าบ่ถูก <laughs> ก็โอเคจ้ะทุกคนจ๋าสำหรับคลิปนี้เนาะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพจ้า โชคโชคมันหมานร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนจ้า คลิปนี้ข้อยขอตัวไปแล้วจ้า บ๊ายบาย